ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Delivery Guy Simulator นะครับ ตัวเกมนี้จะให้เราเป็นพนักงานส่งของนะครับ แล้วก็ส่งอาหารนะ แล้วก็นี่คือห้องของเราใช่ไหม นี่ให้เรา อ๋อเขาจะสอนอยู่นะครับ เขาบอกให้เราไปซื้อกล่องส่งอาหาร ก็ซื้อไปเลยนะครับ ตัวนี้อันนี้ยังไม่เปิดนะ ก็ซื้อไปเลย สำหรับการเป็นไรเดอร์ <laughs> นั่นเองนะ อ่ะแล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ ให้ทำอะไร เอ้า กดตัว E นะครับ เพื่อออกไปข้างนอกนะ นี่ก็เปิดอีกรอบหนึ่ง อ๋อ นี่คือรถของเราใช่ไหมที่จะใช้ไว้ส่งของอะไรอย่างงี้นะ เอ้า แล้วของ อ๋อ <laughs> อยู่ตรงนี้ เปิดยังไงอ่ะ เอากดตัว E นะครับ นี่คือกระเป๋าส่งของของเรานี่เองนะ เขาบอกว่าให้ไปที่รถเหรอ หรือว่าไง ติดตั้งเลย โอเค แล้วก็ไงต่อ เขาบอกว่าให้ไปซื้อโทรศัพท์ เครื่องแรกของเรา นั่นเองนะ ประชากรในเมืองนี้ก็ ไม่เยอะนะ มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่ โทรศัพท์เครื่องแรก เป็น iPhone นะ รุ่นเก่าเลย ต่อไป ซื้อละใช่ไหม อ๋อ แล้วก็กดแท็บนะครับ แล้วก็ให้เข้าไป ในแอปนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดเพื่อรับออเดอร์ นี่คือต้องรอ หรือว่าไง เขาบอกว่ารอนะ โอเค งั้น ไปเลยนะ ออเดอร์แรก ขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อ โอเค ไปตาม GPS เดี๋ยวนะ อ๋อ ทางนี้ก็ได้ โอเค ค่อยๆไปนะครับทุกคน แอบขับยากนิดหน่อยนะ ไปตาม GP ขี่ขึ้นฟุตบาทไปเลยกัน โอ้ <laughs> โอเค เกือบ ทำไมมันปั่นช้าจังเลยเนี่ย กดชีฟได้ไหม โอเค กดชีฟได้ครับทุกคน โอ้เร็วนี้ เร็วตรงนี้นะครับ เขามีเวลานะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราส่งของช้าอะไรอย่างงี้นะ อีกไกลไหมเนี่ย โอ้ทำไมร้าน อ๋อ ร้านอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ เป็นร้านอะไร KFC เหรอ ไม่ใช่นี่ คืออะไรวะ QCF ไปส่งบ้านไหนอะ ทำไง กด E เหรอ อ๋อ กดวางนะครับ แล้วก็ไปเลย แซงได้ไหม แซงได้ไหม เฮ้ย มันผิดทางอะ เอ้า เดี๋ยวนะ <laughs> ค่อยๆไปครับทุกคน เขามีเวลาบอกนะ เหลือแค่2นาทีเองอะ ต้องขับไปให้ถึงบ้านของลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นด้านบนเป็นความร้อนของอาหารนะครับ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย กดชีฟเลยนะครับ มันจะเร่งเวลาให้เรา เอ้ย เร่งความเร็วให้เรา อ๋อ บ้านอยู่ตรงนี้เองเหรอ สุดซอยเลย อ๋อ ต้องเอาอาหารนะ กดตัว E นะครับ แล้วก็ดึงออก มา ดูดิ ความร้อนจะหายแล้วนะ คือ มันจะได้ไหม เอ้า บ้านอยู่ไหนอะ อ้าว ต้องไปส่งที่ไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะ โอเค คุณลูกค้า อาหารมาส่ง มาถึงแล้วนะครับ อันนี้ 15 บาท 15 เอ้า คืนทำไมอ่ะ อ๋อ เขาสอนอยู่นะครับ อันนี้คือเงินทอนใช่ไหม ต้องทอน 15 บาท 15 ดอลลาร์ใช่ไหม 15 แบบนี้เหรอ หรือว่าไง ก็กด โอเค เราก็จะได้กำไรมาอยู่ 5 บาทนะครับ เป็นค่าส่งอาหารนั่นเองนะ แล้วก็เปิดแท็บอีกรอบนึง รับไปเลย วันนี้เราจะเป็นพนักงานส่งนะ มีจักรยานอยู่1คันนะ แต่อนาคตข้างหน้าถ้ามันเป็นเกมเต็มขึ้นมาอาจจะซื้อรถซื้ออะไรได้มั้ง ตัวนี้ยังเป็นเดโมอยู่นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นก็เข้าไปเล่นได้ครับ โหลดฟรีนะ ใน Steam นะ อีกรอบนึง ลอง อันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ Subway เหรอ ใช่ไหม ทำไมชื่อมันแปลกๆเนาะ นี่เป็นออเดอร์ที่2แล้วนะของวันนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กี่ออเดอร์ ไกลไหมเนี่ย เลี้ยวตรงนี้นะ เลี้ยวปั๊มน้ำมันตรงนี้ ทำไมมันขับยากจังเลยอะ ขับยาก เอาบ้านอยู่ตรงนี้เองนะ ตึกนี้ อ๋อ ตึกนั้นนะ เดี๋ยวนะ เอาจอดตรงนี้ก็ได้ จอดตรงนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวนะ อ่ะ คือตึกนี้ใช่ไหม อ๋อ อยู่ห้องนี้นะ สวัสดีครับ เป็น อันนี้เหรอ อ๋อ โอเค โอเค ก็เราก็กดราคานะ 28 บาท ไม่ใช่ดิ 35.28 นะ โอเค วันนี้ได้ค่าส่งมา 15 บาทเลยนะ เขาคิดเป็นตามเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เดินผ่านจักรยาน อ่ะ กดแท็บ รับอีกสักออเดอร์หนึ่งนะ ผมขออีกสัก1ออเดอร์แล้วกัน ไกลไหมออเดอร์นี้ โอเค ไม่ไกลมากนะ ไม่รู้นะ มันไม่ได้บอกนะว่า ต้องไกลเท่าไหร่ เอ้ย ใกล้หรือไกลนะ คือลัดไปเลยนะ ที่จริงเราขี่บนฟุตบาทได้นะทุกคน มันเป็นจักรยานนะ แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะ ร้านอะไรไม่รู้นะ อ๋อ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะ ก็คือส่งของอะไรอย่างนี้ได้หมดนะ เวลาลูกค้าซื้อผ่านในแอปอะไรแบบนี้นะ อะ บ้านอยู่ไหนอะ เอาบ้านอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ซื้อนะ อะไรกันเนี่ย แค่นี้เอง ทำไมคุณไม่เดินมา หลังไหน หลังนี้ใช่ไหม ชั้นบนเลยนะ ลูกค้าอยู่ชั้นบน อันนี้เขาบอกว่า อ๋อ ให้เราเอาของวางนะ แล้วก็กดถ่ายรูป กดไปที่แท็บ อ๋อ นี่ไง แล้วก็ กดตัว E อ๋อ แค่นี้ก็คือ confirm เลยนะครับทุกคน อ๋อ <laughs> อีกสักออเดอร์ก่อนแล้วกันนะ มา ขออีกสัก1ออเดอร์แล้วกัน เพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่ามันเป็นเกมแนวไหนอะไรอย่างงี้นะ เปิดตัวมาแบบจะน่าเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ ตอนนี้ก็เวลาดึกมากเลยใช่ไหม มันไม่บอกเวลานะว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ กี่โมงแล้วนะ มันเพิ่งเป็น demo ไง แต่ถ้าตัวเต็มมาอาจจะน่าเล่นกว่านี้นะ ผมคิดว่านะ อุ๊ย เกียร์ อุ๊ชน อะไรอ่ะ คุณฝ่าไฟแดงนะเนี่ย รถเมื่อกี้นะ ไกล อันนี้ อ้อมทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ มันไม่มีซอยใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ร้านไหนอ่ะ อ๋อ ทำไมไกลจัง อ้าว อ้อมทำไมอ่ะ อ๋อ ร้านอยู่ตรงนี้นะ ตรงมุมนี่เอง อ๋อ ร้านอยู่ตรงนี้ เอ้า ก็มาร้านไอ้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเดิมนี่ อันนี้ เดี๋ยวเราจะปิด job วันนี้เลยแล้วกันนะ อันนี้ไปส่งไหนอะ ส่งด้านหน้านะ ก็คือขี่ขึ้นฟุตบาทได้เลย เพราะเราเป็นจักรยานนะ เราไปขี่บนถนนอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ <laughs> ลงก็ได้ เฮ้ย ทำไมทำบันไดบนฟุตบาทอะ ไม่โอเคเลยนะเมื่อกี้อะ โอ้ เลี้ยวตรงนี้ ท้องฟ้าก็สวยนะ ซอยไหนอะ อ๋อ ซอยนี้นะ ขับยากเนาะ ไกลอยู่นะ แมปน่าจะใหญ่อยู่ใช่ไหม ถ้าแบบตัวเต็มมาอะไรอย่างงี้นะ น่าจะโอเคกว่านี้เนาะ แบบนี้ก็น่าเล่นแล้วนะ คิดว่านะ วันนี้มาส่งลูกค้าชั้นไหนอะ ชั้นบนนะ อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบส่ง คือลูกค้าไม่สะดวกรับอย่างงี้เนี่ย แล้วก็กดแค่ถ่ายรูปนะ เหมือนต่างประเทศอะไรอย่างงี้นะ เขาจะส่งของเขาก็ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้คือจะเอาอีก1ออเดอร์ไหม หรือว่าพอละ น่าจะพอแค่นี้ละกันนะครับ เดี๋ยวรอตัวเต็มมาเนาะ หรือว่าเอาอีกสัก1ออเดอร์แล้วกัน มันจะได้แบบยาวๆหน่อยนะ แบบดูเพลินๆอะไรอย่างงี้นะ มาขออีก1ออเดอร์แล้วกันนะ อยากรู้ว่าตัวเกมมันมีร้านอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะ ในตัว demo ที่ให้มา ตอนกลางคืนก็คือส่งของได้หมดเลยใช่ไหม อ๋อ มาร้านนี้เหมือนเดิม ทำไมเขาถึงชอบมา เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้มันแมคโดนัลล์ แต่มันกลับหัวนะ ทานที่ร้านก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหมมันเป็นเมนู <laughs> แมคโดนัลล์จริงๆ แต่ชื่อไม่ใช่นะ อ๋อ ก็มีการกดสั่งแบบนี้ได้นะ ของใส่ ไกลไหมเนี่ย ก็ขี่บนฟุตบาทไปเลยแล้วกันนะ เวลาเรากด ปั่นเร็วๆอะไรอย่างงี้นะ มันจะมีค่าความเหนื่อยตรงแถบสีฟ้าด้านล่างตรงนี้นะ บ้านหลังนี้นะ แค่นี้เองทำไมไม่เดินมาซื้ออ่ะ ถ้าเดินมาซื้อ <laughs> เราจะมาเป็นไรเดอร์ทำไมใช่ไหม คุณลูกค้า ถ่ายรูปส่ง โอเค ตอนนี้เวลา อ๋อ มันมีเวลาด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ อ๋อ ก็คือส่งของได้ เที่ยงคืนนะ ก็ส่งของได้ถึงเที่ยงคืน ไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้ให้เราทำอะไรอ่ะ ทำไมเงินของเรามีแค่ 60 บาท เมื่อกี้เราเปิดมา 100 อ๋อ เราซื้อกล่องไป 50 นะ สรุปว่าวันนี้เราได้มาแค่ 60 เอ้ย ได้มา 10 บาทเองเหรอ ก็ไม่ได้มากนะ เงินหายากมากเลยอ่ะทุกคน บ้านอยู่ตรงนี้เอง ถึงบ้านละ จักรยานก็ไว้ตรงนี้ใช่ไหม ถึงบ้านละ กดปิดประตู ให้ทำอะไรต่อ อ๋อ ก็กดนอนได้เลยใช่ไหม แล้วก็สรุปวันนะครับ วันนี้เราได้ทั้งหมด 5 ออเดอร์นะ ที่เราส่งในวันนี้เนาะ แล้วก็ดาวก็ได้ไม่เต็มนะ อาจจะช้าหน่อย แต่ก็ได้4ดาวก็ถือว่าโอเคนะ เราได้ค่าเหนื่อยมาอยู่10 บาทนะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเกมนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ลองเข้าไปโหลดดูนะครับใน Steam นะครับ ตอนนี้เป็นตัว demo อยู่ให้เล่นฟรีนะครับ ก็เข้าไปโหลดได้ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ